สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกนะครับก็เปิดมาเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนผมก็ทำไปก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้วนะครับอาจจะเริ่มต้นสตาร์ทช้าหน่อยแต่ว่าเรารอให้ลีกปิดและผมว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้มันยังสนุกในทุกๆวันนะครับวันนี้ข่าวสารมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับติดตามได้เลยฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซด์โค้ง Facebook TikTok นะครับรวมถึงในช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ 300,000 Subscribe ของเรานะครับและนี่ครับสปอนเซอร์ใจดีในช่วงนี้คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างข้อบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งช้างเองเนี่ยสนับสนุนฟุตบอลทุกระดับเลยนะครับตั้งแต่เยาวชนไทยลีกทีมชาติไทยรวมถึงระดับโลกอย่างเลสเตอร์ซิตี้และก็ช่วงนี้นะครับคือการส่งใจเชียร์ทัพช้างศึกคอบอลคอช้างคอเดียวกันน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็มีกิจกรรมดีๆให้กับแฟนบอลไปชมไปเชียร์ทีมชาติไทยกับเพื่อนซีติดจอยักษ์ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆเพียบเลยครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากแฟนบอลไทยอีกแน่นอนยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ช้างเวิลด์นะครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ
จากนั้นมาต่อที่ลำพูนครับหลังจากที่ปล่อยนักเตะออกไปเยอะแล้วก็พยายามจะเสริมทัพได้วิกเตอร์คาโดโซมาแล้วนะครับจาก BG ปทุมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ล่าสุดตัวต่างชาติอีกหนึ่งรายก็มาแล้วนะครับ นั่นคือจูเนียร์บาติสตาดาวเตะจากหนองบัวพิชยะบาติสตาเนี่ยเพิ่งจะหมดสัญญากับพญาไก่ชนแล้วก็ไม่รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ตำแหน่งของเขาก็คือกองหน้าตัวเป้าที่จะมาทดแทนการขาดหายไปของเดนิสมูริโลที่ย้ายไปอยู่กับนครราชสีมาทีมเก่าและก็ตาอัวฟาเรราที่ไปอยู่กับประจวบเป็นครั้งที่2เหมือนกันโดยอาวุธของนักเตะตัวนี้นะครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากด้วยส่วนสูงคือมันนำมาก่อนนะครับมีความโดดเด่นที่192เซนติเมตรน่าจะเข้ามาพักบอลรวมถึงจบสกอร์ในกรอบเขตโทษในจังหวะเข้าชาร์จที่บอลของกาม่าเนี่ยก็เน้นการเปิดจากด้านข้างแล้วก็ลูกสูตรบอลตั้งเตะต่างๆจะเป็นอาวุธหนักที่ต้องใช้กองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ซึ่งผลงานในซีซั่นที่ผ่านมากับหนองบัวก็ลงไป28นัดในทุกรายการนะครับยิง14ลูกกับ3แอสซิสต์ถามว่าจะโอเคแล้วก็คลิกกับทางอเล็กซานเดรกาม่ากุนซือของราชันโคขาวไหมในราคาที่ย่อมเยาก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ลำพูนเองก็เป็นหนึ่งทีมที่ต้อง save งบประมาณด้วยและก็การเสริมทัพในสไตล์ที่กาม่าอยากได้กับตัว import สมัยก่อนไม่ว่าจะอยู่กับทางฝั่งของบุรีรัมย์หรือมาอยู่กับทางเชียงรายหรือแม้แต่เคยคุมเมืองทองเนี่ยกาม่าสามารถหยิบจับนักเตะที่เขาเนี่ยมี connection ในต่างแดนได้นะครับแต่ณวันนี้ต้องมาหาตัวบราซิลในไทยแทนเนื่องจากการเจรจาเอานักเตะจากต่างแดนมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของค่าเหนื่อยค่าเซ็นสัญญาแต่มันมีค่าเดินทาง กว่าจะติดต่อประสานงานนักเตะได้เนี่ยก็เสียเงินไปหลายแสนบาทวันนี้ลำพูนก็ต้องลัดขั้นตอนนะครับพยายามหาตัวที่เหมาะสมกับวิธีการของตัวเองเอามาปั้นมาปรับจูนตามความเขี้ยวแล้วก็วิธีการฝึกซ้อมของอเล็กซานเดรกามาที่แสดงให้เห็นมาแล้วในซีซั่นก่อนว่าพวกเขาสามารถเอาตัวรอดได้ถึงแม้จะเหนื่อยในช่วงท้ายฤดูกาลแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของทีมระดับกลางตารางหรือว่าท้ายตารางอยู่แล้วนะครับที่ไม่สามารถยืนระยะได้แม้แต่ทีมใหญ่หลายๆทีมเนี่ยก็มีหลุดวงโคจรไปเหมือนกันอย่างที่เราเห็นกันในหลายซีซั่นที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้เนี่ยกาม่าเองก็มีโอกาสได้เจรจาหรือว่าพูดคุยกับกองหน้าบราซิลอีกหลายรายนะครับแต่ไม่สามารถตกลงราคากันได้ทำให้สล็อตตอนนี้ของทีมในโควต้านักเตะต่างชาติเนี่ยวิกเตอร์เข้ามาแล้ว1เนเกบ้าอยู่ต่อจูเนียร์ปาติสต้าเข้ามาเสริมและก็โควต้าเอเชียเป็นโมเมดออสมันนะครับดังนั้นยังเหลือโอกาสในการเลือกต่างชาติได้เพิ่มอีก2รายด้วยหลังจากตอนนี้ถ้าเกิดนับเป็นตำแหน่งเนี่ยคือครบแล้วนะครับต่างชาติมีทั้งหลังกลางและก็หน้าอีก2โควต้าที่อาจจะมองว่าเป็นโควต้าในการเปลี่ยนตัวหรือเป็นโควต้าสำรองเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องรีบแล้วนะครับก็ต้องพยายามหาในราคาที่เหมาะสมที่สุดและก็ตอบโจทย์กับวิธีการที่เขาต้องการมากที่สุดก็ต้องรอช่วงตลาดวายด้วยผมเชื่อว่าหลายๆคนครับที่ยังไม่ได้งานตอนนี้แล้วอยู่ในบ้านเราที่เป็นดาวเตะบราซิลทั้งหลายเนี่ยค่าเหนื่อย มีแต่ลดกับลดนะครับอยู่ที่ว่าจะใจแข็งยอมเซ็นสัญญาตอนไหนถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญาช้าก็ต้องไปเล่นในลีกต่างแดนแต่ถ้าเกิดอยากอยู่ต่อก็ต้องทำใจให้ได้กับเงินเดือนที่จะลดลงนะครับนอกจากนี้นักเตะไทยมีเพิ่มเข้ามานั่นคือนพพลเกิดแก้วแนวรับในวัย 28 ปีซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอดีตกองหลังของชลบุรี FC ที่เพิ่งจะร่วงตกชั้นมาสู่ไทยลีก 2 โดยการได้ตัวมาเสริมแผงหลังเนี่ยนะครับก็เพื่อจะมาทดแทนการขาดหายไปของนักเตะอย่างมิก้าชูนวลศรีที่หมดสัญญากับทีมด้วยฤดูกาลที่ผ่านมากับนครศรียูไนเต็ดต้นสังกัดปัจจุบันของนพพลก่อนจะมาที่ราชันโคขาวเนี่ยนะครับก็ลงเล่นไปมากถึง 35 นัดในทุกรายการแล้วก็ช่วยให้ต้นสังกัดเข้าถึงรอบชิงตั๋วเพลย์ออฟแต่ก็อดเลื่อนชั้น เพราะไปแพ้ให้กับทางระยองก่อนจะโดนปล่อยตัวให้กับลำพูนในการเติมเต็มแนวรับนะครับขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังมองหากองกลางตัวใหม่หลังจากที่พลาดโอกาสในการได้ตัวณัฐนันท์เบี้ยสำริดมาจากนครปฐมนะครับเพราะว่าณัฐนันท์เองเนี่ยตัดสินใจไปเซ็นกับทางนครราชสีมาซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเจรจากับกานรินทร์ถาวรศักดิ์เหมือนกันอดีตกองกลางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่กำลังจะหมดสัญญากับเมืองทองในช่วงหลังจบบอลถ้วยแต่ว่าการเจรจาเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปในตอนนี้และก็ยังมีทีมอย่างพีทีประจวบที่สนใจในตัวของฟลุกกานรินทร์ด้วยนะครับกานรินทร์กับเมืองทองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด32นัดยิงไป2ลูกซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมี story เพราะว่าเคยร่วมงานกับอเล็กซานเดรกาม่ามาแล้วในช่วงที่กาม่าเนี่ยมีโอกาสคุมทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเลยเป็นที่มาที่ไปที่กาม่าเนี่ยอยากจะดึงนักเตะที่คุ้นเคยและก็เข้าใจในแท็กติกวิธีการของเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับในช่วงเวลา 6 เดือนกับทีมชาติ U23 เนี่ยกานนารินก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทัพช้างศึกด้วยแต่ว่าจะจบกันแบบไหนอาจจะอยู่เมืองทองต่อก็ได้ก็เป็นการพิจารณาของตัวกานนารินและก็ความชัดเจนของ2สโมสรด้วยนะครับว่าเอาไปแล้วเนี่ยอยากใช้งานเขาจริงๆไหมถ้าพูดถึงทีมที่ขาดเนี่ยดูลำพูนจะขาดมิดฟิลด์ตรงกลางซะมากกว่านะครับขณะที่ประจวบเนี่ยแน่นเอียดหมดแล้วถ้าพูดถึงมิดฟิลด์ในเชิงรับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นความต้องการของสโมสรเนี่ยคนใหม่มาคนเก่าที่ไม่อยู่ในแผนก็ต้องออกไปมันก็เป็นวิถีของฟุตบอลอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะจบหรือไม่จบเท่านั้นเองในการปิดดีลกับนักเตะรายนี้ส่วนวิลเลียมรีล่าครับหลังจากหมดสัญญากับชลบุรี FC แล้วก็มีการเจรจากับหลายสโมสรนะครับแต่ตกลงค่าเหนื่อยกับทีมไหนไม่ได้เลยทั้งชลบุรีเองที่ตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวว่าจะให้อยู่ต่อแต่ว่าพอค่าเหนื่อยสูงเนี่ยก็จ่ายกันไม่ได้เพราะว่าโร่ลงมาไทยลีก2เนี่ยต้องลดงบประมาณการท่าเรือนะครับก็มีส่งพูดคุยดีลกันด้วยหลังจากที่เป็นหนึ่งในตัวประกวดก่อนที่ท่าเรือจะไปจบกับลอสนาดูบูย่าแล้วก็มีลำพูนวอริเออร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าน่าจะได้ตัวเขาไปก่อนใครด้วยแต่สุดท้ายก็ตกลงค่าเหนื่อยกันไม่ได้เช่นเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องหางานนะครับถ้าอยากได้เงินเดือนที่สูงๆก็คงต้องมองหาต้นสังกัดใหม่ในลีกต่างแดนที่ไม่ใช่บ้านเราและปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้ย้ายไปอยู่กับฮัตตา SC ทีมในลีกของ UAE นะครับที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นจากลีกรองเมื่อปีก่อนมาสู่ลีกสูงสุดแล้วก็สามารถเรียกเงินค่าเหนื่อยได้ถึง 350,000 ดอลลาร์ต่อปีซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะครับเพราะว่าหากตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะได้ประมาณเกือบ13ล้านบาทต่อปีเลยพอหารเฉลี่ยเป็นรายเดือนเนี่ยตกรายได้ของวิลเลรีล่าเนี่ยเยอะกว่าตอนอยู่ไทยแน่นอนนะครับเพราะได้ค่าเหนื่อยสูงถึงเดือนละเกิน1ล้านบาทแน่นอนก็ไม่รู้ผลงานจะเปรี้ยงจะปังขนาดไหนนะครับเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมากับชลบุรีเนี่ย35นัดเขาทำไป15ประตูกับ3แอสซิสต์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีจุดโทษ อยู่ในนี้หลายประตูเหมือนกันกับเส้นทางใหม่ของเขานะครับกับลีกที่ถือว่าทุ่มค่าเหนื่อยเป็นปกติให้กับตัวต่างชาติก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่า เอเย่นก็หางานได้เก่งมากๆนะครับไปในจุดที่ดีกว่าได้แล้วก็เป็นลีกที่คุณภาพเหมือนกันในลีกโซนฝั่งนู้นของทางเอเชียคือรีล่าเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับเล่นในอเมริกาใต้ในบ้านเกิดที่บราซิลในอาเซียนกับอินโดนีเซียมาเลเซียรวมถึงไทยในญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วกลายเป็นจอมพเนจรอีกหนึ่งคนเดี๋ยวว่าหลังผมจะตามฟอร์มของเขามาให้อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับปิดท้ายที่ BG ปทุมยูไนเต็ดตอนนี้ก็ปิดดีลตัวต่างชาติมาเพิ่มอีกแล้วนะครับหลังจากได้เมลวินรอเรนเซนจากนครราชสีมาอันนี้เป็นตัวรุกนะครับริมเส้นด้านข้างกองหน้ากึ่งปีกมีกองหลังอย่างคริสติยองโกมิสที่เล่นอยู่ในลีกของฝรั่งเศสแล้วก็มีกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นอย่างคากุโตะนอสึดะ ในโควต้าเอเชียแต่ว่าสำคัญก็คือการเสริมกองหน้าตัวเป้าที่จะเข้ามาถล่มประตูเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ BG ขาดหายไปเพราะว่าวันนี้เนี่ยธีรศิลป์แดงดาก็อายุเริ่มจะเยอะแล้วนะครับลงเล่นเต็มเกมไม่ได้แต่ก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีอิกซานฟันดี้อายุยังน้อยแต่บางครั้งก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเหมือนกันและฟอร์มก็ยังไม่ได้มาตรฐานบทจะดีเนี่ยก็ดีใจหายดูจากทีมชาติเราก็จะเห็นอยู่นะครับแต่เล่นในสโมสรในบางทีจ่อๆยังชนเสาก็มีมาแล้วเหมือนกันดังนั้นตัวเลือกในแผงเกมรุกกับพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษต้องหาตัวที่ไว้ใจได้เข้ามาช่วยในการยกระดับทีมแล้วก็ให้การแข่งขันในแดนหน้าเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นทั้งในการฝึกซ้อมและก็สถานการณ์ในสนามจริงซึ่งดาวยิงคนนี้นะครับได้ข่าวว่าไปจบกับทางกองหน้าบราซิลอย่างรานิเอลหรือว่าราเนลในวัย 28 ปีก็ถือว่าอยู่ในช่วงอายุที่พีคเลยนะครับแล้วเส้นทางของนักเตะรายนี้เนี่ยก็มาจากลีก UAE กับทีมกอฟักคาน โดยเรื่องราวสมัยเด็กของเขาเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าเติบโตที่บราซิลต้องเจอความยากลำบากตั้งแต่ยังเล็กต้องเสียคุณพ่อตั้งแต่อายุ4 ขวบและคุณแม่เนี่ยก็ยกเขาให้เป็นลูกบุญธรรมของคนข้างบ้านแล้วก็เจอกับความยากลำบากต่อยครับจากความเหลื่อมล้ำทางสังคมของบราซิลที่ตัวเขาเนี่ย ไม่ได้มีแม้แต่ผ้าเช็ดตัวหลังอาบน้ำเสร็จแล้วก็เตะบอลเป็นความสุขเดียวที่เขารู้สึกได้แต่แล้วครับแม่บุญธรรมของเขาอย่างดิโอเน่ก็มาจากโลกนี้ไปแม่บุญธรรมก็ตายอีกคิดดูแล้วกันครับทำให้ตัวเขาต้องดิ้นรนด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ7 ขวบคือตอนเด็กเนี่ยนะครับนักเตะที่บราซิลเนี่ยเขาเล่นฟุตซอลกันมาก่อนก่อนจะผันตัวมาเล่นฟุตบอลสนามใหญ่แล้วทางฝั่งของราเนลหรือว่ารานิเอลเนี่ยก็ไปเล่นให้กับอะคาเดมี่ของซานตาครูซซึ่งชีวิตของเขาก็เกือบจะไม่เล่นฟุตบอลแล้วหลังถูกตรวจพบว่าใช้โคเคนและก็ยังติดเหล้าตั้งแต่อายุ14 ปีมีการใช้ยาเสพติดอีกด้วยแต่มันก็สวนทางกับพรสวรรค์ของเขาที่ดันประสบความสำเร็จกับซานตาครูซและก็คูเซโรจนได้ย้ายไปอยู่กับทางเซาเปาโลชีวิตของเขาเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับหลังจากที่ได้เป็นพ่อคนเขาเกือบจะเสียลูกชายวัย9 เดือนที่คลานตกสระน้ำแต่ยังดีที่รอดชีวิตมาได้และตัวเขาเนี่ยก็เคยติดเชื้อโควิดอย่างหนักหน่วงและก็มีโรคแทรกซ้อนจนเกือบต้องตัดขาทิ้งโอ้โหชีวิตนี่ทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้นะครับกองหน้าใหม่ของ BG แต่ว่าสตอรี่น่าสนใจก็คือวันที่ 7 เดือนธันวาคมปี 2020 นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของรานิเอลหรือว่าราเนลครับ เพราะว่าเขาได้สักวันที่ 7 เดือน 12 2020 บนใบหน้าของตัวเองและก็ได้เลิกแอลกอฮอล์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหล้าทุกอย่างเลยเพื่อตอบแทนที่ลูกชายของเขาไม่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตกสระน้ำจากวันนั้นครับฟอร์มของเขาก็ร้อนแรงยิงไป10 ประตูในซีรีส์ B ของบราซิลแล้วก็จ่ายเงินให้กับคนที่แอสซิสต์คนละ500 ดอลลาร์คือเป็นนักเตะที่มีน้ำใจมากนะครับยิงได้ต้องมีคนปั้นถ้าใครปั้น ต้องมีส่วนร่วมในการได้เงินด้วยและจากนั้นก็ย้ายไปโกยเงินที่จีนกับชิงเต่าเวสโคสและก็เป็นรองดาวซันโวของสโมสรก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางกอฟักขานใน UAE เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับลงสนามไป 11 นัดยิงไป 3 ลูกสไตล์การเล่นของรานิเอลหรือว่าราเนลเนี่ยนะครับก็ถือเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่งในการเป็นกองหน้าเพราะว่าสามารถยิงไกลได้ชงเองกินเองก็ได้นะครับคือสามารถพลิกบอล turn บอลเลี้ยงกินตัวได้และก็ยังเป็นเหมือนกับเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษหรือที่เรียกว่า Fox in the box คือหาพื้นที่เก่งในกรอบเขตโทษซึ่งการมาของราเนลเนี่ยน่าจะมาเติมเต็มให้กับ BG ในเรื่องของการยิงที่ต้องใช้โอกาสไม่เปลืองไม่ว่าจะเป็นการเล่นหน้าลายหรือว่าหลังลายรวมถึงลูกกลางอากาศที่มีลีลาตามแบบฉบับของแซมบ้าและนี่คือแข้ง import นะครับคือชุดหลังของ BG ในซีซั่นที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยก็ import นักเตะเข้ามาใหม่แทบจะล้วนๆเลยก็อาจจะเข็ดกับเชียงกงด้วยในซีซั่นที่ผ่านมาคือถ้าเกิดทีมเป็นสโมสรที่มีเป้าหมายแล้วก็มีเงินมากพอที่จะจ้างนักเตะใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเอานักเตะที่อยู่ในลีกของเรามาอัพเงินเดือนเพื่ออยู่กับทีมใหญ่เนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะดีแต่ส่วนใหญ่มันจะเสียซะมากกว่าก็ลองของใหม่ไปเลยนะครับถ้ามันจะเสียจริงๆแล้วเนี่ยก็ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่อย่างน้อยยังลองทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆยังดีกว่าทำอะไรแบบเดิมแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ๆซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นจริงซึ่งดูแล้วเนี่ยจากการประเมินนะครับผมยังไม่ได้เห็นนักเตะรายนี้แบบเต็มๆด้วยสายตาตัวเองเพราะว่าเขายังไม่ได้มาซ้อมก็ต้องไปรอดูนะครับถ้ามีโอกาสไปเพราะว่ามันจะตอบโจทย์หลายอย่างถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยสามารถทำได้ตามความคาดหวังของสโมสรเพราะว่าจะเล่นหน้าคู่ก็ได้เล่นเป็นหน้าเป้าเนี่ยก็สามารถเบียดแย่งตำแหน่งกับอิกซานฟันดี้หรือว่าเป็นหน้าซ้ายในแบบฉบับลากตัดเข้าในแล้วก็ยิงก็สามารถเล่นได้ตัวเขาจะทำได้ดีมากแค่ไหนอยู่ที่การปรับตัวในสีเสื้อของ BG กับการใช้ชีวิตการเล่นฟุตบอลในไทยด้วยคือตอนแรกเนี่ยราเนลก็มีข้อเสนอจากหลายสโมสรนะครับก่อนจะพิจารณามาที่ BG ก็มีการเชิญนักเตะมาชมสนามฝึกซ้อมรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรและสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็เห็นสิ่งที่สโมสรเนี่ยได้ส่งให้ดูว่าทีมก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งที่ไม่ได้อายใครเหมือนกันถ้าเทียบกับสโมสรใหญ่ในโซนเอเชียผมว่าณวันนี้นะครับทีมใหญ่ในบ้านเราอย่างบุรีรัมย์อย่าง BG เองเนี่ยก็มีทั้งสนามซ้อมมีทั้งที่พักนักกีฬามีทั้ง facility เกี่ยวกับสโมสรฟิตเนสห้องรักษาต่างๆก็เป็นว่าถึงแม้เราจะมีทีมแบบนี้ที่พร้อมค่อนข้างน้อยแต่ก็ถือว่าไม่อายใครถ้าจะดึงนักเตะชั้นแนวหน้าเข้ามาจนสุดท้ายเนี่ยรานิเอลก็ใจอ่อนนะครับยอมตกลงเซ็นสัญญามาเป็นสมาชิกใหม่ของ The Rabbit เพราะว่าเขาประทับใจในสิ่งที่สโมสรเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเขาและก็ยอมรับข้อเสนอที่อาจจะน้อยกว่าทีมอื่นยื่นให้เพื่อลองมาหาความท้าทายในไทยลีกดูบ้างตอนนี้ก็รอเวลาเพียงแค่ BG เนี่ยเล่นนัดชิงกับเมืองทองในเกมลีกคัพให้จบก่อนนะครับแผนในการเปิดตัวหรือว่า การฝึกซ้อมในช่วง pre-season เนี่ยก็ควรจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับการลงเล่นในฤดูกาลใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าหลายทีมก็พยายามยกระดับเรื่องของการเสริมทัพที่ไม่ใช่เพียงแค่การโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายนักเตะต่างชาติภายในประเทศอย่างเดียวเท่านั้น การลองเสี่ยงครั้งใหญ่ของทาง BG ก็มีราคาที่ต้องจ่าย แต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะคุ้มค่าก็มีเหมือนที่ได้ดีลอย่างอีกอร์เซเกเยฟซึ่งถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บ แต่ตอนนี้เขายังเล่นได้เล่นไหวเนี่ยคุณภาพก็เห็นอยู่นะครับว่าดีกว่าของที่ในบ้านเรามีหลายต่อหลายทีม และก็เฟดดี้อาวาเรสที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกมองว่าเป็นนักเตะตัวต่างชาติที่เป็นดีลแห่งปีของวงการฟุตบอลไทยในรอบปีที่ผ่านมาก็ได้ และพวกนี้เงินเดือนเนี่ยไม่ได้สูงกว่านักเตะตัวต่างชาติที่เล่นอยู่ในไทยลีกก่อนหน้านี้เลยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยและเรื่องของวงการฟุตบอลไทยกับคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณนะครับที่กด Subscribe กันเข้ามาจนตอนนี้เนี่ยเข้าใกล้ 300,000 Subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของเราได้นอกเหนือทีมชาติก็คือตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ